สวัสดีครับผมดรธีระชัย ผลสงคราม ผมจะแนะนำสิ่งที่ยอดเยี่ยมบางอย่างสำหรับคุณในวันนี้ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน BERTA โดยใช้หลักการ Bioresonance บนสมาร์ทโฟนของคุณ BERTA ใช้หลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์ในแอปพลิเคชันนี้ อาจกล่าวได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเต็มไปด้วยสนามพลังงาน พลังงานทั้งหมดในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง รวมทั้งคลื่นวิทยุโทรทัศน์ ต่างก็เป็นพลังงานซึ่งจะเดินทางหรือถ่ายทอดพลังงานในรูปของคลื่นทั้งนั้น โดยเฉพาะคลื่นกล เช่นคลื่นเสียงคลื่นไหวสะเทือน ซึ่งเป็นคลื่นที่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทาง ตัวกลางแต่ละชนิดก็จะมีความถี่ธรรมชาติที่แตกต่างกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมความถี่จึงมีผลอย่างมากต่อทุกสิ่ง รวมถึงร่างกายมนุษย์ สัตว์และพืช Bioresonance คืออะไร Resonance หรือการสั่นพ้องเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ ถ้าเรากระตุ้นด้วยความถี่ที่สอดคล้องกับความถี่ธรรมชาติ ให้แก่อนุภาคหรือวัตถุใดๆ อนุภาคหรือวัตถุนั้นๆ ก็จะเกิดการสั่นอย่างรุนแรงที่สุด ดังนั้นการกระตุ้นด้วยความถี่บางความถี่ จะสามารถส่งผลต่อบริเวณเฉพาะต่างๆในร่างกายของมนุษย์ได้ โรคหรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้น เรากำลังพูดถึงเซลล์ที่ไม่สมดุล ซึ่งจะเกิดปัญหาที่กระทบต่อคุณ เนื่องจากเซลล์ทำงานผิดปกติ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยคลื่นความถี่ที่สร้างขึ้นโดยแอป BERTA เพื่อสร้างสนามพลังงานในรูปของคลื่นไหวสะเทือน เข้าไปกระตุ้นหรือรบกวนในบริเวณใดบริเวณหนึ่งของร่างกาย ให้เกิดการสั่นสะเทือนณจุดนั้น เพื่อกระตุ้นให้ระบบทำงานเป็นปกติอีกครั้ง หรืออย่างที่เราพูดว่าเพื่อเสริมสร้างและปรับสมดุลของร่างกาย แอปพลิเคชันนี้ใช้งานง่าย เพียงท่านเลือกหัวข้อแล้วกดเริ่ม เพื่อให้เกิดความถี่ที่เหมาะสม และสามารถส่งผลต่อร่างกายของคุณได้ BERTA ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้งานในหลาย ๆ ประเทศในยุโรป ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชีย ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่คนไทยจะได้ใช้เพื่อดูแลสุขภาพ ผู้ใช้บางคนบอกว่าบางครั้งเราสามารถรู้สึกได้ถึงการฟื้นฟู ปรับสมดุลหลังจากผ่านไปเพียง สิบห้า หรือ สามสิบ นาที คุณสามารถใช้แอปพลิเคชันได้บ่อยครั้งตามต้องการ เพราะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ มีเฉพาะความถี่ที่ร่างกายต้องการเท่านั้น เรารู้ดีว่าความถี่ใดที่ตรงต่อบริเวณใดในร่างกาย เรามีชุดความถี่ในการฟื้นฟูอาการต่างๆ ได้มากกว่า สองพันสองร้อย รายการ และมีความถี่มากกว่า หกพัน ความถี่ที่สร้างคลื่นไหวสะเทือนที่เหมาะสมในร่างกายคุณ และนี่คือวิธีการทำงานของแอปพลิเคชัน BERTA ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้คือ สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาสำหรับทุกกลุ่ม โดยไม่จำกัดอายุ ไม่มีการใช้ยาและสารเคมีใดๆ และไม่มีผลข้างเคียง นี่เป็นวิธีใหม่ในการดูแลสุขภาพ ฟื้นฟู เสริมสร้าง และปรับความสมดุลในร่างกายของคุณ ด้วยแอปพลิเคชัน BERTA แอปพลิเคชันนี้ใช้งานง่าย เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันนี้แล้ว เปิด BERTA จากนั้นเลือกหัวข้อแล้วกดเริ่ม แอปพลิเคชันนี้ใช้งานง่าย เมื่อติดตั้งแอปแล้วเปิด BERTA จากนั้นสามารถเลือกค้นหาได้สองแบบ แบบที่หนึ่งสามารถค้นหาโดยกดเลือกที่แว่นขยาย แล้วพิมพ์อาการหรือโรค ที่เราต้องการบำบัด เราจะยกตัวอย่างให้ดู เช่น อัลไซเมอร์ แล้วกดคำว่าเลือก จากนั้นคลื่นจะเริ่มทำงาน เมื่อจบการทำงานจะขึ้นคำว่าใบสมัครยกเลิก ความหมายคือจบสิ้นการทำงาน และอาการอื่นๆเราสามารถค้นหาได้ด้วยวิธีการเดียวกันนี้ เช่น โรคซึมเศร้า ไมเกรน ความเครียด โรคเกาต์ และอาการปวดต่างๆ การเลือกเมนูค้นหา เรายังมีเมนูพิเศษเพื่อการค้นหาที่ง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการชะลอวัย ด้านความงาม ความอ่อนเยาว์ แค่คุณพิมพ์คำว่า ห้าสิบ ก็จะปรากฏเมนูให้เลือกมากมาย เช่น ความสดชื่น ต่อต้านริ้วรอย ยกกระชับใบหน้า ซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น กระตุ้นสมองและความจำ แบบที่สอง เราสามารถกดเลือกตามเมนูที่แสดงหน้าจอในการค้นหาอาการมีสามรายการให้เลือก หลังจากกดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หน้าจอจะแสดงรูปภาพตำแหน่งต่างๆบนร่างกาย ซึ่งเราสามารถแตะที่ตำแหน่งบนภาพที่เราต้องการ เช่น แตะที่ภาพตำแหน่งแขนซ้าย หน้าจอก็จะแสดงภาพแขนซ้าย เราสามารถเลือกตำแหน่งเจาะจงได้ตามหมายเลขที่ปรากฏ จากนั้นหน้าจอก็แสดงเมนูต่างๆให้เราเลือก เมื่อเราเลือกได้ เช่น กล้ามเนื้อเสื่อม เราก็กดคำว่าเลือก จากนั้นคลื่นเบต้าก็จะทำงาน จนกระทั่งเสร็จสิ้น ก็จะขึ้นคำว่าใบสมัครยกเลิก ความหมายคือจบสิ้นการทำงาน จากนั้นเราสามารถทำซ้ำได้โดยไม่จำกัด หรือเลือกเมนูอาการใหม่ได้ หากคุณสนใจที่จะดูแลสุขภาพ ด้วยคลื่น BERTA ราคาไม่แพง ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนไทย คุณสามารถเลือกแพ็กเกจได้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สาม เดือนราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สิบสอง เดือนราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้เฉพาะช่วงโปรโมชั่นเท่านั้น นี่เป็นแค่เพียงบางรายการเท่านั้น เรายังมีรายการอีกมากมายกว่า สองพันสองร้อย รายการ ที่เราสามารถค้นหาได้โดยใช้วิธีค้นหา ในสองรูปแบบนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะได้ใช้แอปพลิเคชัน BERTA นี้เพื่อดูแลสุขภาพของท่านให้สมบูรณ์แข็งแรง และมีความสุขในชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจและติดตามรับชม สวัสดีครับ